ฮะ ไปไปไป ไปบ้านพระเกาะ
พ่อบ่มีแป้งอันนั้นบ่
เดินทางไปไหนไม่รู้ แต่เราก็จะไป อุ้ย เฮ้ยเอ้ยมันมันมันเฮ้ย
มีแป้งบ่
แป้งหยัง
แป้งทานี่ล่ะ
แป้งฝุ่นนี่เหรอ ขอโทษพี่บอ ไปสายเกาะ บ้านไผเกาะ
บ้านของ
ไปเบิ่งแถวบ้านพะโน
ตะกร้า
ฮะ
ไปเบิ่งแถวบ้านพะโน
บ้านหยังเกาะ
บ้านพะโน
บ้านพายุ บ้านไผ
บ้านไอ้มันเป็นอำเภอ
อ๋อ
มีร้านก๋วยเตี๋ยว
สิไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ฮ้อนฮ้อนเสีย
อ้าดไอโฟน14 มันตั้งเบอร์เหรอ
ที่มั่วน่ะ
มัวโอ้ยหอน
เออมั่วแฮงอ๋อมันมั่วกระจกหน้ารถ
อันนี้ก็แอร์บ่นี่
มันเหมือนกันโอ้คงดูตัวนี้เป็นตัวดูดซื่อๆ
ดูอากาศ ก็จะทักมาอยู่มื้อนี้
ก็หมุนวนๆอากาศเอาไม่ใช่ล่ะเดี๋ยวออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่นี่
กินก๋วยเตี๋ยว
เลิศพี่น้องครับไปนะครับไปยาวด้วยนี่เนาะโอ้บ่ยาวด้วย <laughs> มื้ออื่นก็มาอีก
เจอกันที่สิเกีย
มื้ออื่นอยู่ซีสะเกตพี่น้องซีสะเกตกันเองครับบ่ต้องเก่งใจกันโอ้สาธุโอ้ยเย็นเลย
ไปทางไหนล่ะ
นั่งย่างเข้าห้อง
เขาห้องครับ
หาแปรงท่า มื้อแรกไลฟ์สดพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องหลังเซ็กซ่าวนะครับผม เมื่อคืนนี้ยอดเอ่อมาลัยก็เอาเข้าเป็นมาลัยพวงใหญ่นะครับ เพราะว่าที่มติที่เพิ่นโอนเข้ามาเพิ่นว่าให้ให้เป็นมาลัยพวงใหญ่วันปิดฤดูกาลนะครับได้เกือบเจ็ดหมื่นเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องได้หลายเติมนะพอเองเนาะ
ลายอยู่
อู้เจ็ดหมื่น
มือเดียวบ่
มื้อเดียวนะประมาณชั่วโมงกว่าน่ะ
เพิ่น โชคเพิ่นลาภเพิ่นหมานเพิ่น
โอ้เพิ่นโศกเพิ่นหลาบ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 เพิ่นหลานมาพี่ไทยให้
อ่ะ พาพี่น้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อน
ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพอกันมาคลิปหน้าครับ
อ่า
ทางช่อง
ตอน
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน OFFICIAL พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ครับ
อืมอ๋อ
อ้าว
เว้าผิดเว้าถึงแล้ววันนี้ตื่นไหม
ผู้หญิงพ่อถามแน่ตอบตรงตรงตรงนะ พ่อจะได้รถตู้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ได้
ได้ใช่ไหม
บอกกันมาคลิปหน้าครับ
โอ้คำพ่อบ่ออกมันก็บ่ได้บ่
ออกแล้วมันก็รอเข้าอนุมัติอยู่ เดี๋ยวเขาทักมาแล้ววันนี้
โอ้
เหลือคิวเดียว
หือ
ไปเจิมให้ได้เด้อ
จ้า
แต่ว่าบ่ได้แต่งแน่เลยได้บ่มีเงิน
เอาอันนี้ก็บ่ได้แต่งเลย
บ่แต่งมันบ่งามเด้
ฮะ
บ่แต่งมันก็ธรรมดา
เออกับปีหน้าเฮาก็จังแต่ง
อันนี้เราแต่งบ่พ่อ
แม่นจักแสนมื้อนี่สองแสนบ่
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
แต่งแพงแพงก็ได้แล้วแต่ตัวนี้มันบ่แพง
บ่ข้อยสิเอาเบาะออก แล้วก็ข้อยสินอนเฮ็ด
อ๋อ เอาบ่ออก
ทำเป็นที่นอนเอาที่นอนเข้า แล้วก็เอาไว้แค่แถวเดียวไง เอาไว้แค่ตรงนี้แถวเดียว
ก็หาแนวมากัน
ข้างหลังก็เป็นที่นอน
ข้างหน้าเป็น
ข้างหน้าเป็นเบาะอาจจะหรือว่าอาจจะเอาออกมาเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้ง
มันเป็นบาทแล้วบ่
เออ
เออ
ไปคนเดียวเนาะ
เอาไปขับรถให้
ก็จ้างคนขับเหมือนเดิม
เอาสิให้เลานอนแล้วบ่
ฮะ เอาคนขับเขาก็นอนยามเราเล่นเด้ยามเราแสดง
อืมโอเค
ปี ปีหน้าก็อาจจะไม่รำก็อาจจะถ่ายคลิปอย่างเดียว วิ่งวิ่งวงโน้นวงนี้วงนี้วงโน้นสิแหม
พ่อบ่
หรือยังไง
โอ๊ยบ่สิขาดหลายได้ซั้นบ่
บ่ไปดอกอยู่วงนี่ล่ะ <laughs> ตามไผนี่
ลองกิน
ฮะ
เหลือกิน
โอ้โหลดคลิปโอ้ย
คลิปแรกมันจะทำ
ข้อยก็ถ่ายได้สองคลิปมื้อนี้มันร้อนมันอ้าวหลาย บ้านจานวันนี้น่าจะประมาณร้อยโลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่
แล้วก็
ชั่วโมงครึ่งก็ถึง ไปถึงสักหกโมงทุ่มหนึ่งก็พอดี แต่ว่าพ่อจะออกไปก่อนประมาณสี่โมงห้าโมงเราจะออกไป
ไปถึงเร็วบ่มีหม้องอยู่มันร้อนเลย
ฮ้อนแล้วเป็นเนี่ยก็
เฮ็ดส โตรก
heat heat stroke heat stroke
ฮิช
เรียนก่อนว่ากันไปเฮ็ดเฮ็ด
Heat stroke Heat stroke
ภาษาภาษาอังกฤษ
เออ
ท่านใดเสียงบ่
อันนี้ถึงปียัง ยังเดะเนาะ
อ่าจักเดือนนี้
หก หกเจ็ดเดือนบ่
หกเดือนว่าจำบ่ได้สี่ห้าเดือนแหละมั้ง
โบ๊ย มันหลายตัวนั้นอยู่
แม่นบ่
ออกก่อนปีใหม่บ่ฮึ เฮ้ยหลังได้รับรับรับรถหลังปีใหม่นี่หว่า ใช่ไหม อุ๊ย ก่อนปีใหม่ รับรถก่อนปีใหม่
สามสี่เดือนเหรอมั้ง
ประมาณสี่เดือน เอ้า
สี่เดือนอ้าวแอร์คือบ่เย็นจักเทื่อน่ะ
ผมก็เย็นปานนี้ล่ะพู้นป๊าดลำโพงนี่เขาก็แต่งให้ใช่ไหมนี่ หรือว่าลำโพงมา
แม่น
อ๋อลำโพงก็แต่งให้
แต่งให้มีจอมีหยังนำเบาะ
ถ้าบ่แต่งก็โลนโลนบ่มีหยัง
ถ้าบ่แต่งมันก็เบาะธรรมดา
อากาศเนาะ
แม่นคือสร้าง
อันนี้เกียร์ออโต้
อะไรอันนี้แล้ววันที่เอาหลังจากศรีสะเกษแล้วสิออก
ฮะ
เข้ากรุงเทพอยู่เดะ
กรุงเทพสองมื้อ แล้วก็พักวันหนึ่งเดินวันเดินทางกลับมายี่สิบสามเนาะพักวันหนึ่ง
บ่แม่นวันนี้วันที่สิบแปดบ่
สิบเจ็ดวันนี้วันที่สิบเจ็ดสุรินทร์
มื้อนี้เลขออกว่า
สิบแปด
สิบเก้าอยู่ไส
สิบเก้าอยู่
บ้านไผ่
บ้านไผ่
ขอนแก่น
ยี่สิบอยู่โคราชอำเภอสูงเนินบ่ บ้านนากลาง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอยู่อยุธยา
ยี่สิบสอง
บางปะกงยี่สิบสามเดินทางกลับ
มีวันจันทร์
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคือว่า
ชัยภูมิบ่
บอยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคือว่า
กาฬสินธุ์
รอสถานที่
เดี๋ยวถามเบิ่งอีก
รอรอรอชมไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่ว่าเดือนหน้าศรีสะเกษกับอุบลหลาย
อืมอ่ะพี่น้องครับไปเจอกันอยู่หลาดกันครับพอกันที่หลาดครับ สวัสดีครับ.